สบายดีกราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะพี่น้องมาพบกับซองออนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปไฮ่ไปนาแล้วก็บ่ได้ขึ้นดงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะฝนตกเบิดอันตกตั้งแต่เช้าๆจนฮอดอันเที่ยงพุ่นแหละพี่น้องอันตอนนี้ก็แดดเริ่มออกอยู่ว่าวันชีวิตแต่บ่เนาะพี่น้องพายุเนาะมื้อนี้วันที่ สิบหกเนาะวันนี้นะออนมีนัดไปซักวัคซีนเข็มที่สองคือแอสตราเซเนกาเนาะพี่น้องแล้วก็มีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนาะ จอห์นสันเพิ่นซักให้เฉพาะพวกอาอายุห้าสิบขึ้นไปเนาะพี่น้อง วันนี้ออนก็ได้ไปซักเนาะไปกับพ่อโอแม่น้อยเพิ่นซักก่อนก่อนนอนมื้อหนึงมื้อหนึงพี่น้องมันแหละ ออนนะฮะก็ซักวานนี้แต่ซักมาแล้วก็บ่ค่อยมีอาการหยังเนาะบ่ทอเข็มแรกเข็มแรกเนาะอาการออกมาออกแบบซักมาแล้วอาการออกเลยเด้พี่น้องแบบออกร้อนออกร้นแบบถือคิงไข้เนาะเข็มแรกเนาะพี่น้องเนาะแต่เข็มที่สองนี่ บ่ได้มีอาการเลยเนาะพี่น้อง อาการ <laughs> ว่าอันโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะแต่ว่าเพิ่นอันมีแจ้งการมาแล้วว่าสิมีการเรียนแบบออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะเรียนพวกทฤษฎีเนาะถ้าพวกเป็นปฏิบัติตัวจริงน่ะคือให้เฮาเข้าโรงเรียนแล้วจั่งอันนี้จั่งเรียนเนาะพี่น้องเรียนแต่พวกทฤษฎีอิหยังเนี่ยเนาะพี่น้อง อาอาจารย์เพิ่นก็แจ้งมาว่าเนาะ เรียนแต่คาบเช้าแต่แปดโมงฮอดอันสี่โมงแลงเนาะพี่น้อง โอ้ยเรียนออนไลน์ <laughs> สิสิได้อีบ่อ่อนสิรอดอยู่บ่พี่น้อง อย่าเนาะเท่าใดโรงเรียนก็บ่ได้ไปเพราะว่ามันโควิดระบาดเพิ่นก็ มันมีความเสี่ยงเพิ่นก็เลยให้เรียนออนไลน์ ข้าวคั่วเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องวันนี้ก็ข้าวคั่วตำปูวันนี้ซักยามาแล้วกินตำปูต่อเลยวันนี้มื้อนี้บำรุงคือต้มไก่บ้าน สิต้มไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะต้มอันไก่เมียน้อยเพิ่นเลี้ยงแล้วพี่น้องมันหลายโตโพดเพิ่นก็เลยจับเสือด เลี้ยงเองกินเองแหละพี่น้องมันเฮาบ่มีของกินเฮาก็ ฆ่าไก่เนาะเฮาเลี้ยงไว้เฮาก็ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงแล้วก็ต้องกิน ตอนนี้พ่อใหญ่โอเพิ่นก็คั่วอยู่เนาะพี่น้อง เด็กๆเด็กๆมือตาเบิดแล้วย่างเลยเห็นเด้พี่น้องหัดย่างแล้ว กำลังกินนม หอมหอม อ่า อันนั้นคนปุ๋ยนะพี่น้องเห็นว่าสีงามนะเด้ นี่ มาตกเลยลูก นะพี่น้อง ดูหน้าสีใส่บางหน้าด้วย อืม อุ้ยตาย กำลังกินนม อืมสีขาว ข้าวแต่เบิ่งมาถาเมื่อกี้นี่พอโยเพิ่นจัดการเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ไก่ออนจะต้มเป็นโตเนาะต้มแล้วก็สิจีกสัวสัวสัวแล้วก็มีอันนี้เครื่องในเนาะพี่น้อง เครื่องในไก่จะมีไตมีไส้มีตับ เดี๋ยวสิต้ม สูตรได้ไปเบิ่งกันพี่น้อง บ่มีสูตรได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดมาเหยาะมาแยะไปก็แซ่บได้เลย ไก่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ไก่แล้วก็อันนี้จะไข่เอาไปให้กับไปเก็บมาในล้างเฮือนเนาะพี่น้องในล้างบ้าน หัวชิงไข่พี่น้อง เดี๋ยวสิทุบๆใส่หม้อเนาะ ต้มไปเปื่อยแล้วก็สิซั่วเอาฉีกซั่วแล้วก็กินเป็นเป็นตอนน้ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะใส่ อ้า ใส่ละลายมันจะหอม ขอดขอดนี่พี่น้อง นี่ ใส่ละอันนี้คาเฮา ออนได้ออนมีคาด้วยพี่น้อง เป็นคนมีค่า คาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิซอยใส่หมอมันจะหอม เพิ่มความหอม โอ้มีเลือด มีไหม ซอยซอยใส่เอามาแต่อันตู้เบลอนี่ จัดการแล้วลงใส่หม้อเลยเนาะ จืด ลงไป ใส่ข่าพร้อม เดี๋ยวให้น้ำเดือดแล้วเราจังค่อยเอาไก่ลงไปเนาะ น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง นี่ หยิกลงไปในเนาะให้น้ำมันถ่วม นี่พี่น้อง ต้มไปเปื่อยแล้วค่อยเอามาซั่วส่วนหนึ่งแล้วก็สิกินเป็นอันนี้เลยเป็นตอนใหญ่ๆนำเนาะพี่น้อง ซั่วใส่อันข้าวคั่ว พริกป่นแล้วก็ผักแพรว ปาดพี่น้องกำลังเดือดปุดๆเลยจ้าเบิ่งแนวเบิ่งแนว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาพริกพริกโตมันก่อน เอานี้ลงไปเอาข้างนี้ลงไป เปื่อยแล้วพี่น้องยังต้องต้มอีกหน่อยนึงพี่น้อง อันนี้จะเป็นไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นไก่พันธุ์เนาะ เดี๋ยวปิดฝาไว้คือเก่ายังบ่เปื่อยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่พี่น้อง สิตกอีกบ่จังเนาะพี่น้องเนาะ ลมหนาวมาแล้วจ้า พูนเฮือนสะดี อยู่ไกลกันบ่ต้องแปลกใจเด้อที่ว่าเห็นแฟน <laughs> ไปเฮือนสะดีตลอดนะพี่น้องเขาคลิปนะเพราะว่าเฮือนไกลกันเนาะ นี่กงกฐิน บรรยากาศอยู่ชนบทอยู่ลาวนะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นตัวเมืองกะมันสิคล้ายๆกับอันกรุงทอกรุงเทพอยู่ไทยแหละพี่น้องชนบทก็สิประมาณนี้ เนี่ยอยู่เขตนอก น้อง เปื่อยได้ทีแล้วเนาะพี่น้องนี่ อืม อยู่อยู่แล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงแล้วเฮาสิเฮ็ดอ่า สั่วเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็สั่วแล้วก็สิตำแจ่วเนาะกินข้าวแลงนะพี่น้องในลมว้ายว้ายอยู่เนี่ย โอ้ ปรุงหม้อก่อน โดย ต้มไก่ ต้มไก่อยู่ โดย เจ๊ให้แม่เจ๊หายแล้วให้พ่อเด้อ โดยโอเค โดยโดยโดย ไปเลยพี่น้อง ซุกแล้วไก่เฮาเดี๋ยวหาแนวมาใส่แป๊บนึงอันเนี้ยนี่พี่น้อง เตรียมเครื่องมาเรียบร้อยอันผักแพรวแล้วก็ผักบัวเนาะนี่ก็ พริกจ้าพริกจีสิตำแจ่วต่างหากแล้วกัน อืมอันสั่วใส่ผักแพรวมันก็บ่สดเลยพี่น้องเลยแซ่บๆหอมๆ แถมไก่บ้านนะพี่น้องเนาะมันแซ่บเป็นพิเศษ มันแซ่บย่ำมันคนเฮ็ด เดี๋ยวเอาไก่ขึ้นมาก่อน คือน่ากลัว อู้ อู้พี่น้องเนี่ย อ๋อเดี๋ยวไปโซ่พี่น้อง เอฟ ซี ก่อน ออกมาทวนทวนทรึบ เดี๋ยวตักพวกเครื่องในมานำเนาะ อันเรื่องเอาบีออกด้วยเนี่ยโอ้ถ้าบีแตกนี่ ผมมันลำเลยแหละพี่น้อง มันก็สิต้มเลือดพอ เดี๋ยว เดี๋ยวสิอันนี้ เอาคาจิเออเออหอนหอนหอนพี่น้อง พาเครื่องก่อน เปื่อยค่ะก่อนพี่น้อง อึ เอาพากระดูกเนี่ย มันก็เบิดเท่านั้นแหละความแสบอันนี้สิเยอะอ่อนสิจีด เออเนื้อพี่น้องคะพวกนี้กินแบบเป็นอันนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันพี่น้อง อืม อืม นี่คือ อู้ อู้ ร้อน ร้อนร้อน อุ้ย มาตำให้หน่อยกว่า พริกป่น
จับยะ
พริกป่น
นั่นยะ
เด็ด เอาตามให้นะ เออ ฮ้อน
เจ๊สาวอีกจ้ะ
ไปเอียง
มันพริกป่นทั้งเบิด
จีก็พี่น้องนะ
สีกสีกสีกก็
นี่พี่น้อง จีก จีกซั่ว ฮ้อนแท้ว่ะ เออ ออกหัว
เบียง
เออ เออ พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน มันยังฮ้อนอยู่ มันยังฮ้อนอยู่ เอื้อ หนัง อู้ นี่ นี่พี่น้อง มาฮอดขั้นตอนการซั่ว อันนี้อ้อนจีกเป็นตอนเฉพาะเนื้อเน้นๆ เลยพี่น้อง นี่เนาะ น้ำต้มเฮา ตักใส่พี่น้อง อู้ ปาด พี่น้อง มึงแหน่ พี่มากระโดดแท้ เนื้อเน้นๆ เนี่ย แถมต้มทีละหลายนี่สิมีแต่เนื้อนะพี่น้อง อ้อนสีกเอาแต่เนื้อล้วนๆ เลยเนาะ นี่แล้วก็นี่ นี่ข้าวคั่วจ้า นี่พี่น้อง ข้าวคั่ววนไป ข้าวคั่ว ใส่ตามมักเลยเด้อพี่น้อง มักหลายก็ใส่หลายก็ได้ นี่พี่น้อง พริกป่น อันนี้เป็นพริกป่นเนาะ พริกป่นแล้วก็นี่ นี่ผักหอมแล้วก็ผักแพวพี่น้อง เดี๋ยวอ้อนแบบว่าอ้อนใส่แป้งนัวบ่หลายนะพี่น้อง เดี๋ยวใส่แป้งนัวเพิ่มหน่อยหนึ่งเนาะ น้ำซุปมันอยากจางๆ เด้ แป้งนัวลงนิดนึง เกลือนิดหน่อย เออ นี่จ้ะ คนพี่น้องว่านี่ มันก็แซ่บแล้วแหละพี่น้อง ระดับฝีมืออ้อน สัวข่าถั่วเลยได้อพี่น้องเอ้ย สัวไก่ สัวไก่จ้า เดี๋ยวซีมแป๊บหนึ่งพี่น้อง ได้เรื่องพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก อ่า มาตัวนี้พี่น้องสัวไก่เรียบร้อยแล้วรสชาติเลิศพี่น้อง นี่อันนี้ขาไก่ล้วนๆ นี่น้ำต้มลงไป น้ำต้มลงไป เนี่ยจะกินเป็นตอนแบบแหนกระดูกเนาะนี่เนาะติดกระดูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ มันก็แซ่บแล้วนี่พี่น้อง อึบ เรียบร้อยจ้าน้อง เรียบร้อยแล้วสัวไก่สูตรอ่อนเอง <laughs> เฮ็ดอ่อนกับบ่มีสูตรเด้อดอกพี่น้องเฮ็ดไปเฮาเคยเฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นเด้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดตามนั้นเนาะ นี่จ้ะ อันนี้สิเป็นติดกระดูกอันนี้สิเป็นสัวเนื้อเน้นๆเนาะเรียบร้อยเดี๋ยวอ่อนจะมาตำแจ่วแล้วก็แตงผักขาวเนาะพี่น้องแตงผักขาวแล้วไปสู่พ่อสู่แม่กินเนาะ อันนี้ เป็นแหนเทิงกระดูกนำพี่น้องอันนี้อ่อนอ่อนอ่อนสัวแต่ใส่แต่สีเนาะ สีเนื้อ ก็มีแจว
สัวไก่มาม่าเพิ่นเจ้าน้อยบอกว่า
อืม ต้มได้กินดิบแหละ อ้าว มาไปกินข้าว
สบายดีแน่ว่าให้พอสบาย
มากินข้าวเร็วๆ พี่น้อง
ชิมก่อน อืม เผ็ดรู้เสียบอ่ะ สบายดีสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ต้มไก่ต้มไก่ซั่วไก่
หลังจากเลขออก
อืมแซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้โอ้คักคัก
หลังจากเลขออกต้ม
ฝีมือสาวอ่อนกับอันแม่ย่าน้อยมื้อนี้
โอ้ตับมันตัวนี้
อืม
กินข้าวพี่น้อง
สัวเด้อพี่น้องเด้อกินสัวไก่เด้อ
อืม
แซ่บแล้วสัวไก่
ชัว
หน่วยสัวยนแล้ว
ใส่ผักแพรวพี่น้อง ผักแพรวเขาขัว
อืม
อันนี้เป็นตอน
เอาเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อ
ลักไก่มันหน่อยต้มนั่น
อื้อหือ
สีลักซี่มึงลุงพุ่นนะ อันนี้เป็นตอนกระแสกันเปื่อย
มามา มามา
กินนมนะมึง
แล้วเขามากินกินแต่นมพี่น้องเอ้ย
ลงไปขวบก่อน
บอ
รอแห้งตลอด
อืม
จะกินอยู่
นี่น้ำอะไร
อืม
น้ำเจ้าก้อน
กินน้ำ เอาน้ำกินน้ำ
ปานน้ำให้แม่กินมา มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยพออยากกิน
ต้มไก่แล้วก็สัวไก่
อยากกิน พออยากกินน้ำดิ
เอฟซีบัญชาไม่ได้สัวกับต้มมันเป็นได้ อันที่จริงกับต้มแล้วพี่น้องแล้วมาแบ่งเป็นเห็ดเป็นสัวอันนี้ใส่ผักหอมเด้ใส่ข้าวคั่ว
ต้มกับ ให้พี่ปอกพี่ปน
ตัวปั่นเนาะเอ้ย ในเรื่องอุ่นน้ำเพิ่นนี่แหละ
มันนี้เอานุ่ม มันจะละ อะไรเอ่ยประเดินแล้วพวกนี้
เมื่ออาจจะไม่เปลี่ยนยึดโต้นะพี่น้องเลย
มันได้ลูกตับมันนะบ่
มาเลย เอาเอาเลย ไม่เอาพี่
เปิดน้ำเออ
มันยิ้มแบบเพิ่นเบิ่งเลยลูกยิ้มเบิ่งเบิ่ง
เป็นยังบ้านเป็นยังบ้านแล้ว
ยิ้มบ้านให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยสบายดีก่อนสบายดีมาสบายสบายดีก่อน
สบายดี
พี่น้องเพื่ออันเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเพื่อกินแล้วเพื่อดีคำพี่น้อง <laughs> สิลงดึกๆแน่และคลิปมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำคันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดแต่ขนาดเฮ็ดแต่เว้นๆแต่มันถ้าละคำถ้าละคึมจังมันตัวนี้คึมคึกอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่อนกับข้าวคั่วเหมือนเดิมข้าวคั่วเฮ็ดซั่วไก่แล้วก็เฮ็ดอัน กินแหนกินเป็นค้าเอ้ยเป็นแคเป็นแคงพร้อมเนาะพี่น้อง เฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กินแล้วพี่น้อง เอฟ มี เอฟ ซี ถามว่าซ้อนกับเขาอันคั่วอยู่บ่เวลาบ่ได้ทายกับเปลี่ยนกันเขาเด้อพี่น้องบางเทื่อกับพ่อแม่เขาเปลี่ยนกันกินรสชาติเนาะโดยแต่ละคนเฮ็ดของกินสิแบบรสชาติบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบบางมื้อกับแม่บางมื้อกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะบางมื้อก็อ่อนเขาคั่วเนาะมันเป็นแบบนี้วนเวียนเฮ็ดแต่ กินแต่ผู้เก่าเฮ็ดรสชาติซ้ำๆเดิมๆมันก็ จืดชืดถ้าต้องเปลี่ยนคนเฮ็ดไปเลยเพราะว่าแต่ละคนเขาก็เฮ็ดแบบบ่คือกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อทำมาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้องไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฟันดี เอฟ ซี วัสกุสกลเนาะพี่น้องมื้อนี้ลงคลิปเด็กๆแน่เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย